สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัวค่ะ พากันมาคุยสบายๆกลางทุ่งนากลางสวนผลไม้ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ว่ากันว่าช่วงฤดูร้อนเป็นช่วงที่ฤดูกาลแห่งการผลิดอกออกผลของพืชผักและก็ผลไม้นะคะ ที่นี่ค่ะก็ถือว่าเป็นต้นแบบแปลงเกษตร แล้วก็เป็นต้นแบบโคกหนองนาโมเดลค่ะ ที่นี่คือสวรรค์ไร่ปลายนาฟาร์มค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ต้อมนะคะ เจ้าของสวนแห่งนี้ที่ผันตัวจากพนักงานราชการมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวกันค่ะ ไปพูดคุยกับเขาเลยค่ะ
เป็นมันจะมีสีแดงกับสี
สีเหลืองครับ สีเหลืองก็จะเป็นพันธุ์กุลามิ เป็นผักที่ ทุกบ้านต้องกินเนาะมะเขือเปราะ คุณสมบัติเขาก็
ผสม ที่กรุงเทพเลย แล้วก็มันก็เป็นวิธีการ
ค่ะพี่ต้อมค่ะอยากให้เล่าถึงจุดเริ่มต้นหน่อยเนาะว่าพื้นดินตรงนี้ค่ะเดิมทีเคยเป็นนากว่า 29 ไร่หรือ 20 กว่าไร่ด้วยกันเนาะทำไมตอนนี้ถึงผันเปลี่ยนมาเป็นโคกหนองนาโมเดล อยากให้เล่าจุดเริ่มต้นของสวรรค์ไร่ปลายนาฟาร์มให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าแต่เดิมเนี่ยครับเป็นอาชีพของครอบครัวเนาะเรื่องของการทำนาแต่ว่ามันเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวพอเราเข้าไปคุกคีในเรื่องของวงการเกษตรแล้วก็ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็เลยพยายามที่จะเอากลับมาให้ครอบครัวเองเนี่ยครับได้เห็นถึงความสำคัญแต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆต้องบอกว่าเริ่มต้นจากคุณป้าเป็นมะเร็งลำไส้ทั้งๆที่แกเนี่ยไม่เคยสูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าแต่ว่าทำนาอย่างเดียวเลยแต่ทำเคมี ผมก็เลยว่าเอ๊ะเราต้องกลับมาทบทวนกันใหม่แล้วว่าเราจะทำยังไงให้เราอยู่รอดปลอดภัยก็โดยนำเริ่มต้นโดยการนำโคกหนองนาเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเกษตรเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราก็ไปอบรมกับทางพัฒนาชุมชนเนี่ยครับมันก็ได้เรื่องของกสิกรรมธรรมชาติวิธีการดูแลเลี้ยงดินห่มดินปลูกพืชยังไงให้ ได้ผลผลิตโดยที่เราใช้อินทรีย์นะครับโดยใช้ที่เรามีวัสดุที่เรามีอยู่ในพื้นที่นะครับเราทำนาเราจะเอาฟางมาใช้ประโยชน์ยังไงฟางจะเป็นปุ๋ยได้ไหมหรือเราต้องผลิตปุ๋ยเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราให้ที่ตรงนี้ครับขนานนามว่าสวรรค์ไร่ปลายนาเพราะเราแค่มองว่าเรากลับมา บ้านเหมือนสวรรค์ ลูกหลานที่กลับเข้ามาเนี่ยครับเขาก็จะได้รับความร่มรื่นชุ่มชื่นจากต้นไม้ที่เราพยายามปลูกเข้าไป เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปสู่สังคมเมืองเนี่ยครับแต่ก่อนเนี่ยก็เรียนพอจบมัธยมเนี่ยครับเราก็ไปเรียนมหาลัยในกรุงเทพเลย เราก็ไม่ค่อยได้กลับมาแล้วพอภาพจำของเราแต่ก่อนเนี่ยก็คือที่เนี่ยต้นไม้มันเยอะมากเลย มันมีหัวปวกมัน มีต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
พอเราผ่านไปสัก10กว่าปี20กว่าปีเนี่ยพอเรากลับมาเนี่ยครับเรารู้แค่รู้สึกว่าไม้ใหญ่ที่เราเคยเห็นความร่มรื่นที่เราเคยเห็นเนี่ยครับมันหายไปหมดเลย เราก็เลยมองแค่ว่าเราอยากทำสิ่งเนี้ยให้มันกลับคืนมาก็คือเกษตรเชิงนิเวศ
อือฮึ
ใช่ครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาทำ เกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตรเชิงท่องเที่ยว
อืมค่ะคำว่าสวรรค์นั่นคือการที่อยากจะทำให้แปลงดินที่มันเคยอุดมสมบูรณ์อย่างที่พี่ต้อมเล่าให้ฟังว่าตอนวัยเด็กมันคือเคยร่มรื่นมากๆเนาะ
ใช่
ทีนี้การกลับมาให้ทำมาเป็นสวรรค์อีกครั้งไม่ใช่แค่เราคนเดียวแต่คือคนรอบข้างรวมถึงเด็กๆรวมถึงชุมชนด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
ค่ะทีนี้อยากให้อธิบายด้านหลังนิดนึงในเรื่องของโคกหนองนาเนาะเพราะว่าจริงๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมค่ะในพื้นที่นี้เนาะมีหลายโซนด้วยกันที่พี่ต้อมได้ร่วมทำค่ะด้านหลังของเราคือโคกหนองนาอยากให้เล่าถึงจุดเริ่มต้นหรือการทำตรงนี้ให้ฟังนิดนึงก่อนค่ะ
ครับผมอย่างที่คุณมุกนะครับเรียนมาตอนแรกว่าพื้นที่ตรงนี้ครับมันใช้พื้นที่ประมาณ29ไร่นะครับในการบริหารจัดการเราก็ยังแบ่งคงความที่ยังมีนาข้าวอยู่แต่เราจะพยายามที่ทำเป็นนาข้าวอินทรีย์แล้วก็อีกโซนหนึ่งตัวนี้ครับ3ไร่กว่าๆที่เราทำเป็นโคกหนองนาแล้วก็บริหารจัดการเริ่มต้นในการบริหารจัดการน้ำคือโคกหนองนาเนี่ยครับเขาจะต้องมีสระ
ค่ะ ค่ะ
มีคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็มีโคกเพื่อสำหรับไว้ปลูกบ้านไว้ทำการเลี้ยงสัตว์เนาะแล้วก็2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเริ่มต้นทำโคกหนองนานะครับมันทำให้เราเห็น ปริมาณของน้ำการบริหารจัดการน้ำได้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่ คนแต่ก่อนหรือคนโบราณเนี่ยครับเขาหวงแหนที่นามากเพราะว่าเขาบอกว่า เอานามาขุดสระเดี๋ยวจะไม่มีที่ทำนานะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าการ มีสระมีคลองไส้ไก่อะไรพวกนี้ครับมันจะทำให้รายได้ของเราเนี่ยมีตลอดทั้งปีเพราะนอกเหนือที่เราจะทำนาแล้วเนี่ยเราก็ยังปลูกไม้พืชไม้ผลไม้5ระดับนะครับ ทฤษฎีของสมเด็จ ในหลวงรัชกาลที่9ครับที่ท่านให้ไว้ว่าไม้5ระดับเขาจะพึ่งพาอาศัยกันนะครับแล้วก็ทำให้พื้นดินตรงนี้มันไม่แห้งแล้งจะสังเกตได้เลยว่าดินแถวนี้ครับจะเป็นดินกรวดตากุ้งนะเป็นดินดานซึ่งมันปลูกพืชได้ยากมากผมเองเนี่ยทำกันลงพืชเนี่ยครับประมาณสัก3รอบแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คืออันไหนที่อยู่รอดเราก็ประคับประคองให้เขามีชีวิตต่อไปอันไหนที่เขาไม่ไหวแล้วจริงๆครับเราก็ทดแทนเขาไปนะครับแต่ปัจจุบันนี้ดินมันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเราก็พยายามเอาอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยมาใส่ไม่ว่าจะเป็นฟางที่เราทำนาเราก็จะลดการเผานะครับไม่เผาแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้การทำน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับในแปลงเองการเอามูลสัตว์นะครับตอนนี้ก็เราก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับเราก็อยากให้ทั้งชุมชนเนี่ยก่อให้เกิดรายได้นะครับใครเลี้ยงสัตว์ใคร
อือฮึ อืม
ปลูกไม้ผลครับเราก็เอามาผสมผสานกัน
อืมค่ะทั้งหมดที่พี่ต้อมเล่าเนาะมันเลยเป็นทำให้ที่นี่ถูกต้องไหมคะได้รับการเป็นเหมือนต้นแบบโคกหนองนาของชัยนาทด้วยอยากให้ขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะพี่ต้อม
ครับผม ครับ อา ครับผมตัวของ คำว่าต้นแบบของโคกหนองนาเนี่ยครับคือเราเนี่ยไม่หยุดที่จะเดินต่อนะครับ
ค่ะ
หลายๆแปลงเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาต้องประกอบอาชีพนะครับเพื่อที่จะหารายได้นะครับการทำโคกหนองนาไปแล้วเนี่ยอาจจะชะลอเพราะว่า รายได้มันยังไม่กลับเข้ามาเลยการปลูกไม้ผลเนี่ยอย่างน้อย3ปีถึง5ปีมันถึงจะออกผลผลิดอกออกผลถึงจะก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับเราแต่ว่าเราเองเนี่ยครับแบ่ง การทำเกษตรผสมผสานอย่างที่บอกว่าต้องมีพืชระยะสั้นที่ก่อให้เกิดรายได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยครับมันก็จะมีแปลงด้านข้างนะครับที่อยู่ในส่วนของโคกหนองนาเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็จะปลูกฟักทองหรือปลูกพืชระยะสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น คะน้าช่วงฤดูหนาวนะครับช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยครับ
ค่ะ
แปลงของเราเนี่ยครับจะทำเป็นในส่วนของกะหล่ำ
อือหือ
นะครับก็ประสบความสำเร็จมากนะครับก็ตกต่อปีเนี่ยก็ได้หลายหมื่นอยู่ใช่ครับผม
ได้ค่ะ หลายบาทเหมือนกัน เมื่อกี้พี่ต้องพูดถึงกระหล่ำเราไปดูกระหล่ำเดินดูกันดีกว่าค่ะนอกจากโซนโคกหนองนาเนอะมันยังเป็นการใช้ประโยชน์ส่วนอื่นเพื่อปลูกพืชอื่นเพื่อหารายได้ตลอดทั้งปีด้วยถูกต้องไหมคะพี่ต้อมได้ค่ะเมื่อกี้พูดถึงน้ำหมักจุลินทรีย์ด้วยอยากให้พี่ต้อมเล่าให้ฟัง
อา ครับผม ใช่แล้ว อา
นิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับผมน้ำหมักจุลินทรีย์ตัวเนี้ยครับจะต่างจากตัวของ จุลินทรีย์รสจืดหรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับว่าผมเนี่ย ชื่นชอบแล้วก็ประทับใจในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมากเลยนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก่อให้เกิดรายได้ต่อเดือนเนี่ยตกอยู่ประมาณ 4-5,000 บาทนะครับเพราะว่าเราก็เอาไปจำหน่ายในส่วนของการออกบูธกับหน่วยงานราชการด้วยแล้วก็ขายออนไลน์ด้วย
อือฮึ ค่ะ
นะครับวิธีกระบวนการทำก็ง่ายมากเลยเพียงแค่มีน้ำปลานะครับผงชูรสไข่ไก่ นะครับแล้วก็น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติแค่นี้ก็ทำให้เกิดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ขึ้นมา
อือฮึ ก็ได้มาเป็นขวดนี้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยครับตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันมีตัวของ ไคโตซานซึ่งเป็นตัวอาหารเสริมที่พืชชอบมากเลยใช่พวกกล้วยพวก
อืม ชอบค่ะ
พืชผลต่างๆในแปลงเนี่ยครับผมจะใช้ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นหลักเลย
อือฮึ ค่ะ
และแม้แต่ดินที่เป็นดินดานดินกรวดตากุ้งอะไรพวกนี้ครับถ้าไปราดรดเขาแล้วก็หมักกับฟางหรือว่าเศษไม้เศษหญ้าเนี่ยครับที่เราตัดเนี่ยครับมันจะทำให้ดินเนี่ยฟูขึ้นแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
อืม ค่ะ อืมค่ะซึ่งพืชผลในนี้ก็ใช้น้ำหมักตัวนี้ในการลดพรมด้วยเพื่อบำรุงดินถูกต้องไหมคะตรงนี้หนึ่งต้นเมื่อกี้เดินผ่านมาค่ะเห็นมะม่วงดกดก
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ อา
เราไปดูกันตรงนั้นอีกนิดนึงกับพวกกะหล่ำปีถูกไหมคะจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนิดนึงแต่ถือว่าที่นี่ยังมีผลผลิตที่ออกนอกอยู่อันนั้นคือสะท้อนว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์มากในเรื่องของดินของที่นี่ด้วยเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
อย่างด้านซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
อา
เป็นมะม่วงถูกต้องไหมคะพี่ต้อม
ครับผมอันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกครับผม
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงพันธุ์ที่เราเอามาปลูกหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ตัวของมหาชนกเนี่ยครับจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาจะออกทั้งปี
อือฮึ
แล้วก็รสชาติหวานมีกลิ่นหอมอา
อืมขออนุญาตแกะหน่อยได้ไหมคะพี่ต้อมโอเค
ได้เลยครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูลูกนี้น่าจะใกล้เก็บผลผลิตได้แล้วอา
อื ม
นี่เลยครับผม
สวยมากเรียกได้ว่าช่วงนี้จริงๆหน้าร้อนแล้วก็อากาศปีนี้ร้อนมากๆด้วยแต่ที่นี่ยังมีผลผลิตที่สวยงามอยู่ขนาดนี้ถือว่าดินที่นี่ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมค่ะได้ค่ะเราไปดูต้นตรงอื่นกันบ้างพี่ต้อมแนะนำได้เลยค่ะมีต้นไหนค่ะ
ครับผม ใช่ ครับผม อ่า ครับผม เดี๋ยวเราไปทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นแปลงกะหล่ำแล้วก็เป็นแปลงผักตามฤดูกาล
โอเคค่ะ
นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับจริงๆอะกะหล่ำมันจะหมดหน้าแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีต้นเขาเนี่ยพอเราตัดตัวของหัวกะหล่ำไปแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีแขนง
อือหือ
ตัวนี้ครับก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ
โอ
นอกเหนือ้จากที่เรากินกันแค่ในครัวเรือนแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ก็ยังพอที่จะเอาไปจำหน่ายได้ที่จะมีรายได้เข้ามาจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาความรวยหวือหวากับการทำเกษตรเนาะ
อ๋อ ค่ะ
มันคงจะเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา
อืม ค่ะ
พออยู่พอกินพอใช้พอประมาณเนาะตามที่สมเด็จ
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่9ท่านได้ให้ทฤษฎีต่างๆไว้ไม่ว่าจะเป็นบันได9ขั้นนะครับที่เราทำให้
อือหือ
เราสำรวจตัวเองว่าตอนนี้เราพร้อมไปถึงจุดไหนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ใช่เนี่ยครับจะเป็นกะหล่ำปีนี้จะมีกะหล่ำดอกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกะหล่ำดอก
ค่ะ โอเค ไม่ ค่ะน่ารักเลยเนาะ โอเคค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกะหล่ำหัว
โอเคค่ะกะหล่ำหัวแล้วก็เหมือนกันกะหล่ำหัวเหมือนกัน
ใช่
อันนั้นเป็น
คะน้าครับผมใช่อันนั้นเป็นกวางตุ้งนะครับผมว่าตัวของหัวกะหล่ำที่เราตัดไปแล้วเนี่ยครับ
คะน้า อืม ค่ะ
มันจะมีแขนง
อืม
นะครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้
เหมือนผักขะแหนงเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับผมเราก็สามารถตัดไปจำหน่ายได้ด้วยนะครับก็จะไปจำหน่ายที่จังหวัดทุกเดือน
อ่าเป็นหัวมัน โอ้โห
นะครับทางจังหวัดเขาก็สนับสนุนตลาดให้นะครับว่ามีพื้นที่ให้เราไปออกบูธตลอดอะไรเงี้ยครับ
อือหือ ค่ะ
ใช่
อืมอืมเป็นการร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้วยกัน
ใช่เลย
ค่ะทีนี้เหมือนเราปฏิเสธไม่ได้เนอะพี่ต้อมค่ะก็คือในเรื่องของโคกหนองนาจริงๆใครๆก็ทำแต่ทำไมที่นี่ถึงประสบความสำเร็จเราดึงชุมชนหรือสร้างความยั่งยืนให้กับพื้นที่ยังไงบ้างคะพี่ต้อม
ครับ ครับผม จริงๆต้องบอกว่าในปีแรกเลยนะครับด้วยความที่เราเป็นเด็กในเมืองแล้วก็เกษียณตัวเองออกมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แนวคิดเราอ่ะมันก็จะต่างจากคนในชุมชนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วเราก็แค่มองว่าเราไปเจอความเจริญมาเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้ความเจริญเหล่านั้นเนี่ยครับ
อือหือ
กลับมาควบคู่กับวิถี การเป็นเกษตรชนบท
อือหือ
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือ ศิลปะวัฒนธรรมที่ชุมชนเนี่ยครับเคยมีแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยครับเราจะทำยังไงให้มันที่มันหายไปเนี่ยมันกลับเข้ามา
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็
อือหือ
อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกว่าทำยังไงก็ได้ให้เรามีรายได้
อือหือให้เรามีรายได้
เล็กๆน้อยๆอย่างน้อยเราก็ มีรายได้รายวันรายเดือนกลับเข้ามาอย่างเงี้ยครับวันหนึ่ง400-500ผมว่าก็อยู่ได้
ค่ะ อือหือ
นะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเราก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเราปลูกเองทำเองกินเองกันในครัวเรือนอะไรเงี้ยครับแล้วที่สำคัญเลยพอมีหน่วยงานราชการและภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยครับ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
เข้ามาสนับสนุนในการทำกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยครับเราก็จะประคับประคอง ทุกภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของโคกหนองนา
ค่ะ
ทั้งจังหวัดเลย
อือหือ
อย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามจะเดินไปด้วยกันเรามีตลาดตรงไหนนะครับเราก็จะพยายามจะส่งต่อ สามารถผลิต ผลผลิตตรงไหนมาได้เรามีช่องทางการตลาดใครมีช่องทางการตลาดก็จะส่งต่อกัน
อือฮึ
อันนี้คือความเข้มแข็งของ เครือข่ายของโคกหนองนาจังหวัดชัยนาทรวมถึง Young Smart Farmer
อา
นะครับในพื้นที่ด้วยเราก็พยายามที่จะสร้างตรงนี้ให้มันเป็นวิถี นะครับไม่อยากให้แบบว่าฉาบฉวยแค่การจัดกิจกรรมการจัดโครงการแล้วก็หมดไปในแต่ละครั้งอะไรเงี้ยครับเราพยายามสร้างให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมา
ค่ะ อื
ได้ครับ
มฟังแล้วชื่นใจแทนพี่ต้อมเนอะแล้วก็
<laughs> ขอบคุณครับ <chuckles>
คนที่อยู่รอบๆนี้เพราะจะได้ผลประโยชน์ไปด้วยกันหมายถึงว่ามันเป็นความยั่งยืนที่เกิดขึ้นในชุมชนด้วยถูกต้องไหมคะไม่ใช่เพียงแค่มะม่วงไม่ใช่เพียงแค่นาข้าวนะคะพี่ต้อมแต่พี่ต้อมยังมีการทำเห็ดด้วยเนาะแล้วก็มีอะไรอีกคะแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับผม เห็ดใช่ครับผม ตรงนี้เขาจะเป็นแหนแดงแต่ตอนนี้เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วก็ตอนนี้เพิ่งลงใหม่
ค่ะ อือหือ
เดี๋ยวเราไปดูกันผมไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มแตกมาหรือยังอะไรเงี้ยครับ
โอเค
แล้วก็
ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็น อย่างว่าพอทำเกษตรเนาะตอนแรกเลยเนี่ยผมดื้อไม่ยอมปลูกกล้วย
ค่ะ อ
แต่พือเวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งครับทำให้เราเห็นว่ากล้วยเนี่ยก็เป็นตัวยึดตึงตัวของน้ำใต้ดินได้ดีมากๆเลยอะไรเงี้ยครับ
ม ค่ะ หน้าดิน อืม ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนบางคนเนอะถ้าเกิดเริ่มทำการเกษตรกล้วยอาจจะเป็นพืชผลที่เป็นต้นแรกๆที่จะทำกันถูกต้องไหมคะเพราะแบบโตง่ายหรืออะไรอย่างนี้เนอะแล้วได้กินผลมัน
ใช่ใช่ครับ ใช่แล้วก็เป็นการปรับสภาพดินด้วย
อ่าค่ะโอเค
ใช่ครับผม เนี่ยเลยครับ
แต่ทีนี้พอเราปฏิเสธมาแล้วตอนนี้เราเหมือนก็เลยเหมือนมีการปรับแล้วก็เอาแหงแดงมาช่วย
ใช่ครับผม
ปรับดินเนาะค่ะ
ตัวของแหนแดงเองเนี่ยครับต้องบอกว่าเขามีตัวโปรตีนสูงมากเลยถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ในเชิง เกษตรนานะครับในแปลงนาเนี่ยครับเขาจะช่วยตรึงไนโตรเจนและโปรตีนเขาสูงกว่าตัวของปอเทืองอีก
ค่ะ อือฮึ อืม
ถ้าทำได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นนาอินทรีย์
ค่ะ
ใช่ที่ผมทดลองใช้ตอนนี้นะครับตอนนี้ทดลองใช้ไปปีกว่าๆแล้ว
ค่ะ
สภาพดินเองหรือตัวของข้าวเองเนี่ยครับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะการนำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับ ไปทำเป็นระบบน้ำหยดตอนที่เปิดน้ำเข้า
อืม
นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเปิดน้ำทิ้งก่อนที่จะเกี่ยวข้าวเนี่ยครับเราก็ให้เอาแหนแดงเนี่ยครับเอาไปปล่อยไว้
ค่ะ อืม อือฮึ
ใช่พอสูบน้ำออกหมดหรือเปิดน้ำออกหมดนะครับตัวของแหนเองนะครับที่เขาเป็นอยู่ในนาเนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะลงไปยึดตึงหน้าดินอยู่
อือฮึ
มันจะช่วยตรึงไนโตรเจนแล้วก็ความชื้นที่เก็บไว้
อืม
ใช่ครับ
โอเค
<chuckles>
ได้ค่ะเราไปกันต่อมีนอกจากแหงแดงมีตรงไหนเพิ่มนะคะเห็นอะ
แล้วก็ม
เรื่องเห็ด
ีตอนนี้ทำเห็ดนะครับมี
ค่ะ
เห็ดฟางในตะกร้านะครับแล้วก็เป็นเห็ดนางฟ้า
ได้ เรามาดูกันเถอะเดินมาเมื่อกี้มีหลายโซนมากๆเลยที่แบบว่า
<chuckles>
เหมือนแต่ทั้งหมดดูร้อยกันนะคะหมายถึงว่าทำสิ่งหนึ่งแต่สามารถเอามาใช้ได้กับอีกสิ่งหนึ่งด้วยถือว่าผ่านการคิดมาอย่างดีเลยค่ะพี่ต้อมโอเคค่ะมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะซุ้มเพาะเห็ดเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม <chuckles> ครับผม ตัวนี้จะเป็นด้าน
อ่ะด้านนี้ค่ะได้ค่ะ
นี้ก่อนเนาะ ด้านนี้จะเป็นเห็ดฟางในตะกร้าครับผม
ค่ะ
ใช่ตัวนี้เพิ่งทดลองทำแต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดู
ได้ค่ะ เข้ามาดูกันค่ะทุกคน
เข้ามาดูแล้วมันจะมืดไหมครับ
ขึ้นไหม
นี่นะครับ
อื
นี่
ม
นะครับอันนี้เพิ่งทำไปได้ประมาณสัก3 อาทิตย์หน่อย
โอเคอันนี้คือหัวเชื้อตัวเห็ดเนาะ
ๆตัวหัวเชื้อของเห็ดฟางครับผม
ค่ะ
แล้วก็โดยที่เรามีเยอะเนาะ
ค่ะ
ที่จังหวัดชัยนาทนะเพราะว่าปลูกข้าวกันเยอะอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
กลายเป็นว่าเอาฟางเนี่ยไปเผา
ค่ะ
ผมว่าเสียดายมากเลยนะจริงๆถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยนะผมตกมาที่นี่เลยมาทิ้งที่นี่เลยเรารับหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราใช้ฟางเยอะมาก
อืม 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 ค่ะ
เดี๋ยวเห็ดเขาจะขึ้นออกตามช่องนะครับช่องตะกร้าที่เราทำไว้แล้วก็ออกด้านบนนี้เต็มเลย
โอเค
ใช่
ได้
อา
ค่ะ
ครับผม
คือฟางในเชิงของการเกษตรเนาะจริงๆมันจะมีค่ามากถ้าเรารู้จักประโยชน์ของมันถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งถ้าเกิดเอาไปเผาเนี่ยมันก็สร้างเรื่องของฝุ่นควันอีกด้วยใน่พื้นที่อีกด้วยเนาะค่ะทีนี้ในโรงเรือนนี้ค่ะพี่ต้อมคะ
ใช ครับผม อา
มีอะไรให้เราชมคะ <laughs> โอเค
อา
ว้าว
อา ตอนนี้จะเป็น
โทษนะคะ
เห็ดฟางครับแต่ว่าเอ๊ยเห็ดนางฟ้าขออภัยเห็ดนางฟ้าแต่ว่าเราทำในระบบ
ค่ะ
EVAP
ค่ะ
ใช่เป็นระบบควบคุมอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มันจะได้ผลผลิต สม่ำเสมอนะครับถามว่าทำในโรงธรรมดาได้ไหมทำได้
ค่ะ อือหือ
นะครับแต่ว่าในช่วงฤดูร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นโรงธรรมดาเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็ตัวของตาดอกเนี่ยครับอันนี้เพิ่งเก็บผลผลิตไปเมื่อเช้านี้
อ่า
มันก็เลยหมดเลยแล้วก็ตอนนี้พยายามทยอยลงนะครับถ้าเต็มโรงนี่เลยก็อยู่ที่ประมาณ17,000ก้อน
ค่ะ อือหือ
นะครับได้รายได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4,000ถึง
โอ
5,000 บาท
้
ครับผม
ค่ะถ้าเกิดรวมผลผลิตทุกอย่างแล้วในฟาร์มแห่งนี้ในไร่แห่งนี้สามารถสร้างรายได้ต่อเดือนสักประมาณขั้นต่ำไว้สักประมาณเท่าไหร่คะพี่ต้อม
ครับผม ถ้าเกิด standard เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ30,000กว่าบาทต่อเดือน
โอ้ซึ่งก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับสังคมเมืองผมว่าก็เยอะเพราะว่าเราแทบไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลย
อยู่ได้ ค่ะ
นะครับ
อืมเมื่อกี้พี่ต้องบอกว่าที่นี่อาจจะรวยทรัพย์สินน้อยหน่อยเนาะแต่มุกว่าไม่น้อยค่ะแถมยังได้รวยความสุขด้วยแล้วก็รวยความแบบสุขภาพดีระบบนิเวศที่ดีด้วยเนาะ
<chuckles> ครับ ใช่
ทีนี้ตลอดการพูดคุยกันมาจริงเราจะได้เห็นค่ะว่าพี่ต้อมเนี่ยดูมีความรู้ทางด้านการเกษตรมากๆเลยแต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าพี่ต้อมเนี่ยทำงานกระทรวงการคลังมาก่อนเนาะ
ครับผม
2 ปีที่ผ่านมาอยากให้เล่าถึงความยากลำบากอุปสรรคเราเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ถือว่าเกือบใหม่ทั้งหมดเลยถูกต้องไหมคะพี่ต้อมค่ะ
ครับผม จริงๆต้องบอกว่า โดยพื้นฐานของครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ก็มีพื้นฐานเกษตรแต่เราอะตอนเด็กๆอะเราไม่ได้ไปคลุกคลีเท่าไรอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอเรากลับมาทำเกษตรปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าครอบครัวเนี่ยเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวก็คือนาข้าว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเกษตรผสมผสานหรือว่าการปลูกไม้ผลอะไรพวกเนี้ยครับถือว่าเราต้องมาเรียนรู้ใหม่และยิ่งเรื่องต่างๆที่เรามาทำอย่างเงี้ยครับเพื่อเรียนรู้อย่างเงี้ยมันต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด อย่างเงี้ยครับทำให้เราต้องเสาะแสวงหาแล้วก็พอดีได้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาช่วย
อืม ค่ะ
นะครับก็ ก็ผลัดกันไปไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของอย่าง Smart Farmer เองในกลุ่มของทางพัฒนาชุมชนเองเนี่ยครับที่เขามีการจัดอบรมหรือว่าเสริมความรู้เกี่ยวกับด้านเกษตรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็พยายามที่จะไปต่อยอดนะเพื่อที่จะเอาองค์ความรู้เนี้ยเอามาพัฒนาในพื้นที่
อืม
จริงๆต้องบอกว่าอะไรก็ตามเนี่ยครับที่เราพยายามป้อนให้กับคนอื่นหรือแม้กระทั่งชุมชนเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาจะมีกรอบเขาจะตั้งกำแพงก่อนเลยว่า
อืม
ฉันไม่อยากเรียนรู้ฉันไม่อยากทำแต่ว่าอะไรที่มันเป็น
อืม
จุดบ่งชี้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสำเร็จแล้วก็คือเขาเอากลับไปทำเขาเอาไปลองทำเขาเอาไปแอบทำหรือด้วยวิธีไหนก็ได้แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาตอนนี้ผมมาทำกลุ่มไลน์นะครับชื่อว่ากลุ่มตลาดอิ่มสุขก็คือให้ทั้งชุมชนเนี่ยครับหรือว่าทั้งอำเภอวัดสิงห์เลยนะครับที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงครับสามารถเอามาโพสต์ซื้อขายกันได้ในกลุ่มแต่ว่าต้องเป็นสินค้าทางการเกษตร
อืม ค่ะ อืม อ
และโดยที่ว่าเราขอความร่วมมือก็คือจะต้องเป็นเกษตรอินทรีย์
ืม ค่ะ
ที่จะเอามาขายกันในนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสร้างมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรปลอดภัยของเราเนี่ยครับให้ได้
อืม อืม
ใช่เพราะว่าถ้าเราเข้มแข็งกันเองเกิดการแลกเปลี่ยนในชุมชนเองอะไรเงี้ยครับเราก็จะถึงบันไดก้าวต่อไปก็คือเกิดการ จำหน่ายให้มีรายได้ขึ้นมาแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าคุณภาพของสินค้าของเราเนี่ยเข้าที่เข้าทางแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะซึ่งไม่ใช่แค่รายได้ของเราเนาะแต่เป็นการยกระดับรายได้ของท้องถิ่นด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดคนที่ฟังอยู่อะค่ะพี่ต้อมเขารู้สึกว่าอยากได้เหมือนมีแรงบันดาลใจเนาะบางคนก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับการทำงาน
ครับ
ในเมืองเต็มที่แล้วหรือแบบมีที่อยู่บ้างถ้าเกิดเขาอยากจะเริ่มต้นทำแบบพี่ต้อมบ้างค่ะพี่ต้อมอยากแนะนำเขายังไงบ้างคะ
ครับ ครับ จริงๆผมมองว่าเริ่มต้นเลยอะต้องใจมาก่อนเลย
อืม
ตอนเริ่มต้นทำฟาร์มที่เนี่ยครับโอ้โฮผมอะนั่งร้องไห้คนเดียวมาแล้วก็เคยด้วยความเกษตรเนาะแล้วเราก็ไม่เคยมีความรู้เลยอย่างที่บอกมาตั้งแต่ตอนแรกเพราะฉะนั้นน่ะมันเหนื่อยต้องบอกว่าเกษตรมันเหนื่อยแต่ว่าถ้าใจเรามาอย่างเงี้ยครับว่าเราอยากทำนะเราอยากมีผักกินเองเป็นผักปลอดสารพิษนะไม่ต้องแบบไปซื้อตลาดเพราะว่าเราบอกว่าเราไปซื้อตลาดปุ๊บเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าปลอดภัย แต่เราก็ไม่ได้มั่นใจ100%ว่าเฮ้ยมันปลอดภัยจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีที่เล็กๆน้อยๆผมยิ่งมีที่น้อยยิ่งดี
อืม อืม อืม
การบริหารจัดการง่ายนะครับอันนี้ผมมาแนะนำเลยนะครับมาปลูก
ได้
ผักสวนครัวเองปลูกไม้ผลเองสลับกันนะครับอย่างที่ ในหลวงรัชกาลที่9ได้บอกไว้ว่าไม้5ระดับเนี่ยมันจะพึ่งพาอาศัยกันเอง
อืม อืม
นะครับไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้ต่ำไม้เตี้ยเลี่ยดินอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีไม้น้ำอีกผักบุ้งอะไรก็สามารถได้สังเกตได้ว่าที่บ้านเนี่ยครับจะมีผัก ทั้งผักน้ำผักบกเนี่ยครับขึ้นอยู่สารพัดเลยแล้วก็
อืม อืม
หญ้าที่เห็นรกๆเนี่ยจริงๆมันเหมือนข้ออ้างเนาะว่าเราไม่มีเวลาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆเลยคุณสมบัติของพวกเขาก็คือมันคลุมดินเพราะว่าหญ้าเนี่ยมันกินแค่อาหารผิวดินมันไม่ได้มีรากแก้วลงไปที่ชั้นใต้ดินอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
การมีหญ้าที่เหมาะสมนะครับไม่ได้หนามากเกินไปเนี่ยครับก็จะทำให้ดินมีความชื้นนะครับมีความร่วนซุยของเขาเอง
ได้ค่ะสุดท้ายค่ะพี่ต้อมค่ะอยากให้เล่าถึงความภาคภูมิใจเนาะ2
ครับผม
ปีที่ผ่านมาผ่านเวลายากลำบากผ่านช่วงเวลานั่งร้องไห้
ครับผม ครับผม
แต่พอผ่านไปอะค่ะกลายเป็นว่ามีรายได้กับตัวเองชุมชนเรารู้สึกภาคภูมิใจยังไงบ้างแล้วก็ที่สำคัญคือการได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้อะค่ะเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผมจริงๆอะต้องบอกว่าณเวลาเนี้ยภูมิใจมากในสิ่งที่ทำกันอยู่นะครับว่าอยากจะพัฒนาต่อยอดไปถึงเรื่องของเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ก็พยายามทำเป็นเราสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้อยู่แล้วเนาะอยู่กับพัฒนาชุมชนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าฐานเองเนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์ในเรื่องของฤดูกาลด้วยในเรื่องของระยะเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่า
อืม อืม ค่ะ
เข้ามาใครที่อยากจะ เข้ามาเรียนรู้หรือเป็นจุดประกายแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็หรือโทรมาสอบถามในเพจก็ได้นะครับตอนนี้ก็ฝากเพจเลยแล้วกันเนาะสวรรค์ไร่ปลายนาฟาร์มนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูคลิปหรือว่าดูการเรียนรู้กระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ได้ค่ะ
การปลูกผักการปลูกเห็ดอะไรพวกนี้ครับก็พยายามที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปในสื่อโซเชียลเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ครับผม
ไม่มีผลผลิตเลย อย่างที่พี่ต้อมได้พูดค่ะที่นี่อาจจะไม่ได้รวยทรัพย์สินนะคะแต่ถือว่ารวยความสุขแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับคนในพื้นที่มากๆเลยค่ะมุกเชื่อว่านี่จะเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากจะออกมาทำงานที่ตัวเองรักและก็มีความสุขนะคะหวังว่าเรื่องนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้รายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ